สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Driveautoshop ช่องที่รวมรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลกก่อนใคร ที่นี่คือบ้านของคนรักรถอย่างแท้จริง และวันนี้เราขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง บี วาย ดี ที่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเพราะนี่คือ บี วาย ดี Sealion สองพันยี่สิบห้า รถ เอส ยู วี สุดล้ำที่จะเปลี่ยนเกมของรถ อี วี ไปตลอดกาล ทันทีที่เห็น บี วาย ดี Sealion ก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่สวย แต่คือการออกแบบที่ผสานความสปอร์ต ความแข็งแรงและความหรูหราได้อย่างลงตัวเส้นสายตัวรถคมชัดไฟหน้าเรียวแหลมแบบเลดเต็มระบบกระจังหน้าทรงปิดเรียบลื่นสไตล์รถไฟฟ้า ให้ความรู้สึกดุดันแบบนักล่าแห่งท้องทะเลที่กำลังจะพุ่งออกไปอย่างทรงพลัง เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความหรูหราแบบล้ำยุค เบาะหนังพรีเมียมนุ่มสบายการออกแบบภายในที่เน้นความโปร่งโล่ง จออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กลางคอนโซลสามารถหมุนได้ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนแผงควบคุมแบบสัมผัสเรียบหรูและแน่นอนว่าระบบควบคุมทั้งหมดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมไฟ ambient light ที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ช่วยให้บรรยากาศภายในรถดูพรีเมียมแบบสุดๆ และถ้าพูดถึงสมรรถนะต้องบอกเลยว่า บี วาย ดี ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Sealion รุ่นนี้มาพร้อมขุมพลังไฟฟ้าแบบ Dual Motor ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี แรงสุดๆ ด้วยกำลังสูงสุดกว่า ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง สี่ วินาทีเท่านั้น เรียกได้ว่าท้าชนรถสปอร์ตได้แบบสบายๆ แถมแบตเตอรี่ยังเป็นแบบ Blade Battery Generation ใหม่ที่ไม่เพียงแต่ปลอดภัยสูงแต่ยังสามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ไม่ต้องรอนานไม่ต้องกลัวว่าจะไปไม่ถึง ระบบความปลอดภัยใน Sealion ก็จัดเต็มเช่นกันมาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะ เอ ดี เอ เอส เต็มระบบทั้งระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติที่ทำให้การขับขี่ทางไกลกลายเป็นเรื่องสบาย ที่นั่งตอนหลังมีพื้นที่กว้างขวาง พนักพิงสามารถปรับเอนได้มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี ให้ครบทุกที่นั่ง และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางพอสำหรับทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นวันทำงานหรือวันเที่ยว ทั้งหมดนี้ถูกนำเสนอในราคาที่ บี วาย ดี ยังไม่เปิดเผยแน่ชัดในไทยแต่จากกระแสคาดการณ์แล้วคงไม่เกินเอื้อมสำหรับผู้ที่อยากเปลี่ยนเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้าในระดับพรีเมียม บี วาย ดี Sealion สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถแต่คือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ทรงพลังและหรูหราถ้าคุณกำลังมองหารถ อี วี เอส ยู วี ที่ให้คุณได้ทั้งความแรงความสวยงามและนวัตกรรมระดับสูงนี่แหละครับคือคำตอบที่คุณรอคอย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Driveautoshop เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดแบบเจาะลึกก่อนใคร และถ้าคุณชอบ บี วาย ดี Sealion เหมือนกับพวกเราคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ